ขณะที่ในมุมของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยน้องไบรท์ก็ออกมาโต้ตอบผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ บอกว่าผมได้ฟังคุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์สำนักข่าว บี บี ซี ตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าประชาชนคิดอย่างไร คุณชูวิทย์เขียนว่าผมเข้าใจว่าคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพเป็นนักการเมืองผู้เชี่ยวชาญแต่สงสัยทั้งสองคนคงตกวิชาคณิตศาสตร์คุณชูวิทย์บอกผมจบบัญชีธรรมศาสตร์ยุ่งเกี่ยวกับตัวเลขคณิตศาสตร์ของผมเก่งกว่าทั้งสองท่านมากอยู่ขออธิบายให้ฟังดังนี้หนึ่ง คุณอภิสิทธิ์บอกว่าผู้มาใช้สิทธิ์ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามาใช้สิทธิ์ไม่ถึงครึ่งของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดคุณชูวิทย์บอกว่าตรงนี้คุณอภิสิทธิ์ต้องเข้าใจซะก่อนว่าไม่มีการเลือกตั้งครั้งไหนที่มีผู้มาใช้สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มการเลือกตั้งเมื่อปี ห้าสี่ ผู้มาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มาเป็นผู้ที่ไม่มีความปรารถนาทางการเมืองหรือไม่สนใจการเลือกตั้งอยู่แล้วดังนั้นคุณอภิสิทธิ์จะไปยึดว่า สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามีประชาชนมาใช้สิทธิ์ไม่ถึงครึ่งของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะไม่มีการเลือกตั้งครั้งไหนมีผู้มาใช้สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณชูวิทย์ก็ระบุนะครับว่าถ้ายึดเอาเกณฑ์ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี ห้าสี่ มีผู้มาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบเจ็ดจุดสี่สาม ครั้งนี้มากันถึง สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง
ถือว่าเกินครึ่งของครั้งที่แล้วซะด้วยซ้ำในสถานการณ์แบบนี้คุณชูวิทย์บอกว่าถือว่ามากแล้วครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถิติคุณอภิสิทธิ์คงไม่รู้เรื่องมากนักตอนเรียนหนังสือผมสอบวิชาสถิติได้ เอ ตลอด
นี่คือเสียงจากคุณชูวิทย์ซึ่งระบุว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
มีผู้ขัดขวางคัดค้านกระทำการทุกอย่างที่ละเมิดริดรอนผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งมีเหตุการณ์รุนแรงด้วยดังนั้นคนไม่มาใช้สิทธิ์ก็เพราะไม่กล้าเสี่ยงออกมาอีกทั้งมีข่าวว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมฆะจึงนอนอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า คุณชูวิทย์เขียนด้วยนะคะบอกคุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์ว่าตัวคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพมีความเห็นที่แตกต่างกันจึงเป็นเหตุผลให้คุณสุเทพลาออกจากพรรคมาต่อสู้กับม็อบปิดถนนมาต่อสู้ก่อม็อบปิดถนนคุณชูวิทย์บอกแต่ผมว่าคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพโดดลงไปในเรือลำเดียวกันแถมช่วยกันพายอีกต่างหากเพราะทั้งสองปฏิเสธกระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยในการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยใช้ข้ออ้างเรื่องปฏิรูปมาบังหน้าบอกว่าใครลงเลือกตั้งครั้งนี้เป็นผู้ต่ออายุให้ระบอบทักษิณ คุณอภิสิทธิ์ไม่ดีใจหรือครับที่มีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง ยี่สิบจุดห้าสาม ล้านคนไปกล่าวหาเขาว่าทั้งหมดเป็นผู้สนับสนุนระบอบทักษิณได้อย่างไรส่วนพวกโหวตโนและโนโหวตจะมาเหมาเอาเป็นคะแนนของตัวเองไม่ได้เพราะเขาอุตส่าห์ฟันฝ่ามาเลือกตั้งเพื่อรักษากติกาประชาธิปไตยเอาไว้พวกเขาอาจต่อต้านระบอบทักษิณแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชอบระบอบอภิสิทธิ์หรือสุเทพ เรื่องแบบนี้ฝรั่งไม่เข้าใจหรอกครับว่าทำไมคุณอภิสิทธิ์ถึงพูดจาเอาแต่ได้แล้วยังโมโหโกรธาขนาดจะไปฟ้องผู้สื่อข่าวต่างประเทศอีกต่างหาก
แล้วก็ไปอ้างอิงถึงบันคีมูน นะครับอ่ะนี่คือประเด็นเรื่องการวิเคราะห์หรือว่ามองตัวเลข การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและการไปใช้สิทธิ์ในรูปแบบไหนอย่างไรที่แตกต่างกันในแง่มุมต่างๆ